สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Soundless นะครับวันนี้ลูกค้าได้นำรถมาให้เราเปลี่ยนยางกระดูกงูนะครับเดี๋ยวเราไปดูยางเดิมลูกค้านะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นยางเดิมลูกค้านะครับนี่นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่านวมมันจะแบนลงไปอย่างนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูของจากทางร้านนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นยางจากทางร้านเราเลยนะครับนี่นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้จะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นยางเดิมของลูกค้านะครับเดี๋ยวลองดึงกระดาษดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าเราสามารถดึงกระดาษออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูของจากทางร้านนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้จะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับอันนี้จะเป็นยางจากทางร้านเราเลยนะครับเดี๋ยวลองดึงกระดาษดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าไม่สามารถดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับเราจึงรับประกันได้นะครับว่ายางเรานะครับสามารถกันลมกันเสียงกันกินได้ดีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูกับร้านเรานะครับร้านเราก็จะอยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับหรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Soundless เราได้เลยนะ